สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Tech Ninja ในวันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนนะครับมาดูสูตรในการจัดการกับข้อมูลที่เป็นเศษทศนิยมกันนะครับ ว่าแต่ว่าจะมีสูตรอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ มาเพิ่มทักษะการจัดการข้อมูลให้กับทีมด้วย Google Sheets เปลี่ยนการทำงานกับข้อมูลที่ยุ่งยากให้ง่ายเหมือนปลอกกล้วย ด้วยเครื่องมือที่ใช้งานฟรี มีประสิทธิภาพสูง ทำงานร่วมกันได้ผ่านระบบออนไลน์ อัปเกรดการทำงานด้านข้อมูลขององค์กรให้ดีขึ้นด้วยหลักสูตร Basic Google Sheets for Business ที่พร้อมพัฒนาทักษะการใช้งานตั้งแต่พื้นฐาน ไปจนถึงการทำงานร่วมกับงานขององค์กรได้จริง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ techninja dot in dot th หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก สอง แปด เก้า เก้า Tech Ninja หลักสูตรอบรมด้านเทคโนโลยีคุณภาพระดับนินจา ในการจัดการกับเศษทศนิยมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างนั่นก็คือเรื่องของการปัดเศษหรือว่าการตัดเศษนั่นเอง ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็มีสูตรที่เราพอคุ้นๆอยู่แล้วบ้าง อย่างเช่น round floor ceiling แต่เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะพามาเจาะลึกกันว่าแต่ละสูตรเนี่ยใช้งานยังไง แล้วก็ยังมีตัวอื่นอีกไหมที่เราสามารถจัดการกับเศษทศนิยมได้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันเลย มาเริ่มกันที่ basic ตัวแรกก่อนอย่างสูตร round นะครับที่เรามักจะใช้ในการปัดเศษขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ โดยที่มันจะอ้างอิงจากตัวเลขที่อยู่หลังตำแหน่งที่เราต้องการจะปัด ถ้าเกิดว่าค่าของตัวเลขเนี่ยมีค่าน้อยกว่า ห้า หรือก็คือหนึ่งถึงสี่เนี่ยตัวเลขก็จะถูกปัดลง แต่ถ้ามีค่าตั้งแต่ ห้า ขึ้นไปเนี่ยตัวเลขก็จะถูกปัดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างการใช้งานกันเลยดีกว่า จะได้เห็นภาพไปพร้อมกันนะครับ สมมติว่าเรามีข้อมูลตัวเลขที่เป็นทศนิยมแบบนี้ แล้วเราอยากปัดเศษ เราสามารถใส่สูตร round เข้าไปได้ว่าเท่ากับ round แล้วก็ตามด้วยเซลล์ตัวเลขที่เราต้องการจะปัด จากนั้นคั่นด้วยคอมมาแล้วก็ตามด้วยจำนวนหลักทศนิยมที่จะให้แสดง ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราพิมพ์เลขหนึ่งเข้าไปแบบนี้ แปลว่าเราอยากได้เลขที่แสดงเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ซึ่งถ้าเราลองกด enter ดูก็จะได้แบบนี้เลย ทีนี้อย่างที่เราบอกว่าสูตร round เนี่ยมันจะปัดเศษขึ้นหรือลงก็ได้ แต่ว่ามันจะอ้างอิงจากตัวเลขเนาะ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันปัดขึ้นหรือปัดลงไปเลย โดยที่ไม่สนใจตัวเลขเนี่ย เราสามารถใช้สูตร round down กับ round up ได้นะครับ โดยหลักการใช้งานนะครับก็จะเหมือนกันเลยแค่ round down เนี่ยเราจะใช้ในการปัดเศษลง โดยที่ไม่สนว่าเลขหลักด้านหลังเนี่ยที่เราเลือกจะเป็นเลขอะไร ส่วน round up เนี่ยก็คือการปัดเศษขึ้นนะครับ โดยที่ไม่สนว่าเลขหลักหลังเนี่ยที่เราเลือกเป็นเลขอะไรนั่นเอง ถัดมาตัวที่สองนะครับก็คือสูตร floor ซึ่งสูตรนี้เนี่ยเราจะเอาไปใช้ในการปัดเลขลง แล้วมันต่างยังไงกับ round down อ่ะ ต่างครับ เพราะว่าสูตร floor เนี่ยมันจะเป็นการปัดเลขลงแบบเป็นช่วงตามที่เรากำหนด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรากำหนดไว้ว่าให้ปัดช่วงละ ยี่สิบ มันก็จะปัดเลขเนี่ยให้ลงมาอยู่ในช่วงที่หารด้วย ยี่สิบ ลงตัวที่ใกล้ที่สุด ถ้าพูดไปตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูการใช้งานจริงกันเลย สมมติว่าเรามีสูตรตัวเลขที่เราอยากปัดลงนะครับ เราสามารถใช้งานสูตร floor ได้แบบนี้ พิมพ์เท่ากับ floor จากนั้นก็ตามด้วยเซลล์ตัวเลขที่เราต้องการจะปัด แล้วก็กำหนดว่าเราจะปัดช่วงละเท่าไหร่ อย่างในตัวอย่างนี้เราจะกำหนดเป็น ยี่สิบ พอเรากด enter ผลลัพธ์ก็จะได้แบบนี้เลย จะเห็นว่าเลขตัวแรกที่เราปัดลงมาเนี่ยผลลัพธ์จะได้เท่ากับ สองพันสองร้อยแปดสิบ ซึ่งมันก็คือตัวเลขที่ใกล้ที่สุดที่ถูกปัดลงมาทีละช่วงช่วงละยี่สิบ ตามที่เรากำหนดนั่นเอง ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราลองแก้ค่าช่วงเนี่ยไม่ใช่ ยี่สิบ แต่เป็น หนึ่งร้อย ทุกคนคิดว่าตัวเลขนี้ผลลัพธ์จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เห็นไหมครับว่าผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปจาก สองพันสองร้อยแปดสิบ ก็จะเหลือแค่ สองพันสองร้อย แทน เพราะว่าเราเนี่ยมีการปัดลงเป็นช่วงช่วงละ หนึ่งร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเศษทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกปัดออกไปนั่นเอง ทีนี้ในการใช้ floor นะครับจะมีข้อจำกัดอยู่ สอง อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเราไม่สามารถกำหนดค่าช่วงเนี่ยเป็นเลขศูนย์ได้ มันจะทำให้เกิด error นะครับ แล้วก็อย่างที่สอง อันนี้จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่ใช้งานสูตรใน Excel นะครับ ซึ่งการใช้งานสูตร floor ใน Excel เนี่ยเราจะไม่สามารถกำหนดค่าตัวเลขให้เป็นค่าลบ แล้วกำหนดค่าช่วงเป็นค่าบวกได้ แต่จริงๆแล้วก็มีสูตรที่สามารถทำให้มันทำงานได้นะครับ นั่นก็คือ floor dot precise ซึ่งการทำงานเนี่ยจะคล้าย floor ทุกอย่างเลย แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือสามารถทำตามข้อจำกัดที่ floor ทำไม่ได้นั่นเอง สมมุติว่าเราจะใช้งาน floor dot precise แบบนี้ จากนั้นเราลองกำหนดค่าช่วงให้กลายเป็นเลขศูนย์ แล้วก็กด enter ผลลัพธ์ที่ได้จากตอนแรกเนี่ยมันจะ error ว่าหารด้วยศูนย์ไม่ได้ แต่อันนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเลขศูนย์แทน ส่วนในกรณีที่ค่าตัวเลขเนี่ยติดลบแล้วช่วงเนี่ยเป็นบวก ให้เราดูตามตัวอย่างนี้ได้เลย เพราะว่าในตัวของ Google Sheet เนี่ยมันสามารถทำงานได้ตามปกติ แต่ใน Excel เนี่ยต้องใช้สูตร floor dot precise เท่านั้น และนี่ก็คือการทำงานของ floor และ floor dot precise นั่นเอง ถัดมานะครับสูตรตัวที่สามก็คือ ceiling เป็นสูตรที่ใช้ในการปัดเศษขึ้นแบบเป็นช่วง หรือก็คือการทำงานที่ตรงข้ามกับสูตร floor นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานให้เห็นภาพกันเลยดีกว่า และเนื่องจากการทำงานของ ceiling เนี่ยมันจะคล้ายๆกับสูตร floor เราก็เลยขอเตรียมข้อมูลไว้ก่อนแบบนี้นะ โดยถ้าเกิดสมมุติว่าเราลองใช้งาน ceiling ก็สามารถใช้งานได้แบบนี้เลย สมมุติว่าเรากำหนดให้ช่วงที่เราจะปัดเนี่ยเป็นทีละหนึ่งร้อย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะได้แบบนี้ สังเกตว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยของ ceiling จะกลายเป็น สองพันสามร้อย ไม่ใช่ สองพันสองร้อย นะ เพราะว่าของ floor เนี่ยจะเป็นการปัดลง แต่ ceiling เป็นการปัดขึ้น ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันได้ สองพันสามร้อย นั่นเอง โดยในส่วนการใช้งานสูตรของ ceiling เนี่ยจะไม่เหมือนกับ floor ตรงที่ตัว ceiling เราสามารถกำหนดค่าช่วงเป็นศูนย์ได้แบบนี้โดยผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยค่าเนี่ยจะออกมาเป็นศูนย์ไม่ว่าตัวเลขเนี่ยจะติดลบหรือว่าเป็นค่าบวกนั่นเอง แต่หนึ่งในข้อจำกัดของ ceiling เนี่ยก็จะเหมือนกับ floor เลย แต่ว่าต่างกันนิดหน่อยก็คือเวลาที่เราใช้งานใน Excel เนี่ยเราไม่สามารถใช้งาน ceiling โดยกำหนดตัวเลขเป็นค่าบวกแล้วช่วงเป็นค่าลบได้ ซึ่งมันจะกลับกับ floor หน่อยๆนะอย่างงงกัน โดยสูตรที่จะทำให้มันใช้งานได้เนี่ยแน่นอนว่าก็มีเหมือน floor เหมือนกันนั่นก็คือสูตร ceiling dot precise โดยวิธีการใช้งาน ceiling dot precise เนี่ยก็ใช้เหมือนกับ floor แบบนี้เลยซึ่งถ้าเราใช้งานกับข้อมูลที่เป็นค่าบวกและช่วงที่เป็นค่าลบแบบนี้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาเป็น สองพันสามร้อย แบบนี้นั่นเอง ซึ่งก็แปลว่าสามารถทำงานได้ตามปกตินะ แต่ถ้าเกิดใครลองใช้งาน Google Sheets เนี่ยอาจจะไม่เห็นว่ามัน Error นะ เพราะว่าอันนี้เป็นข้อจำกัดที่อยู่ใน Excel อย่างเดียว และนี่ก็คือการใช้งานสูตร Ceiling และ Ceiling dot precise นั่นเอง ถัดมาก็คือสูตร int โดยสูตรนี้จะเป็นสูตรที่เราใช้ในการปัดเศษลงให้กลายเป็นจำนวนเต็มที่ใกล้ที่สุด ซึ่งสูตรนี้เนี่ยจะเป็นการทำงานที่ไม่ค่อยซับซ้อน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยละกัน สมมติว่าเราอยากปัดเศษตัวเลขด้วยสูตร int วิธีการใช้งานก็ง่ายๆแบบนี้เลย แค่เราพิมพ์คำสั่ง int เข้าไป แล้วก็ตามด้วยเซลล์ตัวเลขที่เราจะปัด จากนั้นพิมพ์วงเล็บปิด แล้วก็กด enter แค่นี้เลขของเราก็จะถูกปัดเศษไปเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าการใช้งานเนี่ยง่ายๆแบบนี้เลย เราไม่ต้องกำหนดค่าอะไรมากมาย โดยหลักการของการใช้ int เนี่ยคือมันจะเป็นการปัดตัวเลขลงใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่าที่มันเป็นบวกเนี่ยก็จะบวกน้อยลง แต่ค่าที่ติดลบเนี่ยจะติดลบมากขึ้น ก็คือการปัดลงนั่นเองเนาะ จบแล้วครับสำหรับการใช้งานสูตร int สั้นใช่ไหมล่ะ ง่ายสุดๆเลยอันนี้บอกเลย แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายครับ นั่นก็คือสูตร trunc ซึ่งเป็นสูตรที่ใช้ในการตัดเศษ ย้ำนะครับว่าเป็นการตัดเศษไม่ใช่การปัดเศษ แต่ว่าก่อนจะงงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันเลย โดยการใช้งานสูตร trunc เนี่ยก็จะเหมือนกับสูตร int เลยนะ วิธีการใช้งานเราก็สามารถใส่สูตรไปได้เลยแบบนี้ เพียงแค่เราพิมพ์เท่ากับ trunc เราก็ตามด้วยเซลล์ตัวเลขที่เราต้องการ กดวงเล็บปิดแล้วกด enter แค่นี้ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้ว ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าสูตร trunc เนี่ยมันเป็นสูตรในการตัดเศษเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่สนใจเลยว่าเลขทศนิยมด้านหลังเนี่ยเป็นเลขอะไร แต่มันจะตัดเศษทิ้งไปทั้งหมดเลย เอาแต่เลขที่เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งพอเราดูแบบนี้แล้วเนี่ยดูผิวเผินการทำงานมันอาจจะเหมือนกับของ int แต่จริงๆถ้าเราลองมาดูค่าที่มันติดลบอันนี้เราจะเห็นความแตกต่างเลย เพราะอย่างที่บอกว่า trunc เนี่ยมันคือการตัดเศษ แปลว่ามันจะไม่มีการเปลี่ยนตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็ม แต่ว่า int เนี่ยมันคือการปัดเศษให้ใกล้เคียงจำนวนเต็มมากที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานสูตร int กับตัวค่าตัวเลขที่มันเป็นลบเนี่ยมันจะเป็นค่าที่ยิ่งออกห่างจากเลขศูนย์มากขึ้น ในขณะที่ trunc เนี่ยจะเข้าใกล้ศูนย์มากขึ้นนั่นเอง และนี่ก็คือสูตรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการข้อมูลที่เป็นเศษทศนิยมที่นินจานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าเกิดชอบหรือว่าถูกใจเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Tech Ninja ด้วยนะ ส่วนใครเนี่ยอยากให้นินจามาแนะนำเนื้อหาหรือว่าเทคนิคการใช้งานอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเลยนะ ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยนินจาจะมาทำคลิปอธิบายให้ฟังแน่นอน สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ นิน